วัดที่เผาคนตายมีมากแล้ว วัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเผาคนเป็น เผากิเลสในตัวเอง ด้วยเจตนารมณ์ของพระพรหมมังคลาจารย์ หรือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ที่มุ่งมั่นให้สถานที่แห่งนี้เป็นแผ่นดินที่ให้ประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ให้สถานที่แห่งนี้เหมาะแก่การส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้า เปรียบเสมือนโรงพยาบาลทางใจแก่ชาวโลกทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ ความเดือดร้อน วุ่นวายใจ เพื่อเข้าสู่สถานที่แห่งนี้และได้พบกับความสะอาด สว่าง และสงบ ท่านปัญญานันทภิกขุได้กล่าวย้ำเสมอว่า ให้วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ในการสร้างวัด สร้างพระ สร้างคน สร้างเยาวชนของชาติ สร้างศาสนทายาท ให้มีชีวิตอยู่บนโลกอย่างถูกต้อง ให้มีชีวิตที่เรียบร้อย ตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในอำนาจวัตถุนิยมมากเกินไป จากเจตนารมณ์ของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ และแนวคิดในการสร้างวัดแห่งนี้ ที่จะสร้างวัด สร้างพระ สร้างคน สร้างเยาวชนของชาติ สร้างศาสนทายาท โดยยึดหลักธรรมวินัย เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา โดยยึดหลักที่ว่า อยู่อย่างต่ำ กระทำอย่างสูง การอยู่อย่างต่ำ มีแนวทางการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายคือ กินข้าวจานแมว อาบน้ำในคู อยู่กุฏิเล้าหมู ฟังยุงร้องเพลง การกระทำอย่างสูง มีแนวปฏิบัติเบื้องต้นคือ ตรงต่อเวลา วาจาไพเราะ สงเคราะห์ช่วยเหลือ ทำความเชื่อให้ตรง ดำรงตนให้น่ารัก รู้จักละวางเพื่ออนาคต การดำเนินชีวิตของบุคลากรของวัดอยู่ร่วมกันแบบระบบสังฆะ ตามกรอบแนวความคิดที่ว่า กล้าจน ทนเสียดสี หนีสะสม นิยมสร้างสรรค์ กล้าจน ไม่แสวงหาลาภสักการะโดยทางมิชอบ ทนการเสียดสี ทำความเชื่อให้ตรงไม่หวั่นไหว กระทบแต่ไม่กระเทือน หนีสะสม ประหยัดในการใช้สอย นิยมสร้างสรรค์ ความประพฤติย้อนยุค ความคิดล้ำยุค รู้จักละวางเพื่ออนาคตสุขอื่นยิ่งกว่าสงบไม่มี โครงการและกิจกรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดปัญญานันทาราม เป็นกิจกรรมที่ครอบคลุมกลุ่มบุคคลทั้งเยาวชนชายหญิง นักเรียน นิสิตนักศึกษา ข้าราชการ ประชาชน ตลอดจนพระภิกษุสามเณร ได้เข้ารับการอบรมศีลธรรม และคุณธรรมที่วัดปัญญานันทารามอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำทุกวัน ทั้งนี้ในการดำเนินงาน มุ่งเน้นการสร้างจิตสำนึก อยู่ง่าย กินง่าย ถูกใจมนุษย์ สิ้นสุดปัญหา ยึดหลักความเหมาะสม และสอดคล้องกับวิถีชีวิตจริง ที่ต้องดำเนินตามหลักเกณฑ์ของสังคม ซึ่งการจัดกิจกรรม และโครงการดีเด่นของวัดปัญญานันทาราม ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและประเทศชาติ ที่ได้ดำเนินการตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และยังดำเนินกิจกรรมต่อไปในอนาคต ซึ่งได้แก่ โครงการสำหรับพระภิกษุสามเณร การพัฒนาพระบัณฑิตเพื่อความเป็นเลิศ เพิ่มศักยภาพให้กับตนเอง เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยอุดมการณ์อยู่อย่างเรียบง่าย ตามวิถีที่แสวงหาความจริง ความงาม และความดี เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่พุทธศาสนิกชน จัดมอบทุนการศึกษาแก่ภิกษุสามเณรเป็นประจำทุกปี จัดโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมะและบาลี ให้สัมพันธ์กับชีวิตจริงตามหลักพระพุทธศาสนา คือ ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท การบรรพชาสามเณรฤดูร้อน การอุปสมบททุกวันเสาร์ต้นเดือน การอบรมพระและครูวิทยากรประจำค่ายพุทธบุตร ค่ายพุทธธรรม จัดทำชุดฝึกอบรม หลักสูตร การจัดฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรม ค่ายพุทธบุตร ค่ายพุทธธรรม โครงการค่ายคุณธรรมสำหรับบุคคลทั่วไป ร่วมสร้างชาติผ่านเยาวชน เยาวชนต้องมีความรู้และศีลธรรมควบคู่กันไป เพื่อให้เยาวชนมีจริยธรรม คุณธรรม ค่านิยมในการดำรงชีวิตที่เหมาะสม โดยการนำโรงเรียน สถาบันการศึกษา หน่วยงานองค์กรต่างๆ เข้าสู่วัดด้วยการอบรม ค่ายพุทธบุตร ค่ายพุทธธรรม จัดทัศนศึกษา โดยนำโรงเรียนและองค์กรต่างๆ เข้าชมวัดและศึกษาธรรมะภายในวัดปัญญานันทาราม โดยความร่วมมือระหว่าง บ้าน วัด และโรงเรียน จัดโครงการวันพระไปวัด โรงเรียนสันติสุขสันติภาพ โดยร่วมกับโรงเรียนและชุมชนท้องถิ่นจัดวันพระในโรงเรียน โครงการบำเพ็ญบุญบารมี การฝึกวิปัสสนาเพื่อความสุขและการพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงการพัฒนาศาสนวัตถุ จัดสร้างวัดให้เป็นสมบัติของพุทธบริษัทสี่ โดยการจัดบริเวณวัดให้มีเขตพุทธาวาสและเขตสังฆาวาส การจัดสรรวางแบบตามพุทธประสงค์ พร้อมทั้งความรื่นรม เน้นสัปปายะสี่ประการคือ ที่พักปลอดภัย มีบุคคลที่เข้าใจ คุ้นเคยดุจญาติมิตร มีอาหารบิณฑบาตพอเพียงแก่ร่างกาย ได้รับการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อความดับทุกข์ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชสมุนไพร และการสร้างวัดให้เป็นอุทยานการศึกษา ธรรมะจากต้นไม้ โดยความร่วมมือระหว่าง โรงเรียน หน่วยงาน สถาบัน และวัดปัญญานันทาราม ด้วยการจัดทำป้ายพุทธสุภาษิตมาติดตามต้นไม้ในอุทยานธรรม โครงการธรรมทานเพื่อปัญญาบารมี เป็นการนำหลักธรรมะจากการปาฐกถาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุและท่านพุทธทาสมาจัดพิมพ์หนังสือและผลิตสื่อธรรมะต่างๆ เช่น หนังสือปัญญาสาร ประกายแห่งปัญญา เทป ซีดี เพื่อเผยแพร่ตามโอกาสของกิจกรรม และเทศกาลสำคัญทางพระพุทธศาสนา การจัดมูลนิธิวัดปัญญานันทาราม เพื่อจัดมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชน เพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาและจริยธรรมให้กับเยาวชนด้วย เปรียบประทีปธรรมะแห่งปัญญา อันนำมาซึ่งความสงบสุขแก่ทุกฝ่าย โครงการศูนย์การเรียนรู้ชุมชนวัดปัญญานันทาราม เป็นการจัดการศึกษาตามเกณฑ์บังคับขั้นพื้นฐานให้กับพระภิกษุสามเณร ตามหลักสูตรของการศึกษานอกระบบ นอกจากนี้แล้ว วัดปัญญานันทาราม ได้ริเริ่มโครงการและกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเช่น โครงการคืนวิถีชาวพุทธให้สังคมไทย สู่สันติสุขสันติภาพ โครงการสร้างวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ โครงการสร้างเจดีย์ระฆัง โครงการโรงมหรสพทางวิญญาณ โครงการก่อสร้างและตกแต่งพระอุโบสถ เป็นต้น จากหยาดเหงื่อที่ทุ่มเท และอุดมการณ์ในการสร้างวัด สร้างพระ สร้างคน สร้างเยาวชนของชาติ สร้างศาสนทายาทให้มีชีวิตอยู่บนโลกอย่างถูกต้อง ให้มีชีวิตที่เรียบร้อย ตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา โครงการและกิจกรรมต่างๆที่วัดปัญญานันทาราม ได้ดำเนินการมานั้น เกิดประโยชน์ต่อผู้คนในสังคม ได้รับการยกย่องและยอมรับจากชุมชน สถาบัน และหน่วยงานต่างๆ ให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง ในด้านการจัดกิจกรรม เพื่อเผยแผ่ศาสนธรรมของวัดในพระพุทธศาสนา เป็นศูนย์พัฒนาจิตใจ เป็นอุทยานการศึกษาในวัด เป็นองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเยาวชน